สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมารีวิวสกุชชี่ที่มีทั้งหมดนะคะ แล้วก็สไลม์หนึ่งกระปุกนะคะ เดี๋ยวเปิดสไลม์ก่อนค่ะ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง แป๊บนึงนะคะขอวางพื้นก่อน นี่ค่ะสไลม์ที่มีทั้งหมดนะคะ หนึ่งกระปุกค่ะ แล้วเราก็มีสกุชชี่นะคะ ทั้งหมดมีแค่นี้ค่ะ เพราะว่าอีกส่วนหนึ่งอยู่กรุงเทพนะคะ อันนี้ค่ะ อันแรกค่ะ อันนี้ค่ะ สโลนิดๆนะคะ อันต่อมาเลยค่ะ นี่ค่ะ อันต่อมานะคะ ก็จะไม่บีบให้ดูเพราะรีบนะคะ รีบไปทำธุระ แต่ว่ามาถ่ายคลิปก่อนค่ะ แม่อาบน้ำอยู่นะคะ นี่ค่ะ สโล อันนี้ค่ะที่ว่ามันมีไส้ที่เรารีวิวให้ดูนะคะ แล้วก็เป็นนี่ค่ะแยมโลค่ะ ก็สโลเหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นปังอ้วนค่ะ นุ่มค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย